สบายดีพีนะ่น้องเนาะมืัอนี้สิมาสอนหยัดปืนเนาะปืนแกแบนี่แหละปืนแกแบนบ้านเราน,น,นี่ยนี่ใหม่ตัวนี้สิเป็นถือบ้านแถวบ้านเนาะเขาเอนว่าไม่ซ้ำซูเนาะนี่ไว้หยัดเวลาเขาหยัดเนาะนี่อันนี้เป็นปืนแกบแบนเราเนาะนี่เขายิงไปแล้วเนาะต่อจากอีพีที่แล้วเนะาะเขายิงเป้าวพิดวัง พูนแบบว่าฮขบาบริเรลล่างเนาะมันก็เลยยิงบ่จกถือกันได้เดี๋ยวมันนี่สิมาหยัดเนาะหยัดไว้ถือมาเลี้ามทหมัมน,นิวรไปยิงหนูเนาะนี่ตัวน,นี้เป็นมืนอเนาะฮี่นี้ฮัใส่หนึ่งฟ้าจะด,ดมเนาะนี่เป็นฟ้าจะด,ดม pha cái phòng pha đó, đểo, mày gì, nhanh nhảng, nè, này, ta xài tiêm này. มันคอยเสียบสายใหญมันเหี่ยนะเนีย๋ยใส่อีกน้อยนึงอ่ะสีมันตัวใส่แทนตัวมันเหี่ยนะ นี่ไซเน้รหนึ่งก็พอต่อไปสิเป็นมอนเนาะเป็นไง เป็นเนาะมอนกับเป็นอะไรเนาะกาบมังค้าวนุ่เ,นเป็นน้ำมันนี่ใส่ใส่มอนหน่อยบ่าะมันจังบวด,ดังนะปกติมันดังเนาะอันนี้มันบูดค่อยดังกุนแกกูดีบันไดนะนี่บางทีลองใส่มอญลายเติบอ่ปนี่ สาเหตุที่ลูกมันบวต้อมบอกยังมันบกเกี่ยวกับมอนเนาะมอนมันเป็นปตัวอัดไว้เสือร้องแอดแน่นๆด้วยเนาะมันโบกเกี่ยวกับมอนจากดีเนาะที่มันบวต้อมก็คือว่าเป็นน้ำมือเขาเนาะหรือว่าดินปืนเขาแหละหรือว่า ลูกปืนมันน้อยก็มีส่วนน้อยนึงเนาะอาทิตย์แน,นะน่ๆนะคืออันเออว่าอทินี์แน่ๆนะคือดินปืนเนาะใส่หาลูกนะสองสี่นีนะ่ถ้าใส่หาลูกเนาะชำยิงหนุกยิงนูนีนะ่กับโบผภาเลยเนาะนีนะ่ ลูกเป็นน้ำใสลูกน้อยป่ะเนี่ยเลนลูกใหญ่ประมาณนี้เนาะหันยิงมากกว่าชีเทียงเนาะใสหาลูกเอาะเนี่ยประมาณนี้เนาะแล้วเาก็เอามอนตาลงไปอีกจังหน่อยเนาะตัวอารมอนเนี่ยโบใส่ไล่ก็ได้เนาะ นอ,อนแฮผนกับตกผนมัน,นมีเวกมีงานหลายอย่างเนาะบริคอยมันถ่ายคลิปให้โมเพืเ่อนเบิ่งเนาะกับผ่ากดติดตามให้นเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนี่มอสทำกับประมาณน,นี้เขาใส่อาดลูกปืนไนว,เว้เออทำเบิกใส่ลายก็ได้น,นี่ประมาณน,นี้เนาะนี่ก็แล้วเลยเนาะเลือเธอแต่ใส่ ดอกกระดาษเนาะนี่นกลไกใช่เป็นแบบนี้เนาะเวลาเฮนยิงมันกะสิบูมเลยเนาะนี่ตัวนี้มันสิแหลนมาสุนเนาะนี่ยางตัวนี้สสนนใส่ที่ใส่เนาะการ้าบปรใสมันห่างบ่อยคอยอยู่นะ สปริงอะเน,นี่ยมันมันบกแข็งแล้วสปริงดันดันนั่นไกลขึ้นไปหลอกตัวนี้ไว้นะก็เลยเอายางมามัดซอยเนาะนี่เขาใส่ดอกกระดาษแล้วก็ยิ่งอะไเลยเนาะแต่ว่าคลิปนี้บดิ่งยิ่งให้เพื่อนบิ่งเนาะโหยิ่งไปแล้วเอาคลิปก่อนนี่ยัดไว้นี่ดอกกระดาษครับตัดไว้ลแล้วเนาะ พนมาเลยพี่น้องเลยนี่ฮากะคืนนี้กลายไปนะโอ้แข็งจัดนี่แล้วแหละเขาก็เอามือคุมไว้นอยนยันมันหลันนะนี่แล้วเาก็เอาเพลเดี๋ยวให้เหน่กก่อน นี่ดินปืนไหลลงมาแตกดีโลดไปในพี่น้องผลมาพอผลเเาวถ่ายเนาะนี่เขาก็เอาตัวนี้มาดันไว้ดันยันดินปืนเหี่ยกระแมนยันมันระเบิดกระแมนนี่ประมาณนี้ก็แล้วเลยเนาะกระเพ้วถ่ายเนาะผลตกนี่ก็เป็นยังเป็นอะไรกันวะเนาะคลิปหยัดปืนกับสีประมาณนี้แหละกะขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ขอพ้นกันตกขอพ้นนี่ถ้ามีโอกาสนาะชิพาหมูเผื่อนไปนิ่งนูเนาะกักดกติตามไว้เนาะเผื่อเป็นก้างใจเนาะเห็ดคิปกัขอจบสำนีเนาะกับขอจบสำนีแหละ